สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชเท่งวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้ผมก็จะหยิบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาให้ชมกันนะครับมาเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนซิตี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดโดยไม่ว่าอย่างทีมแมนซิตี้จะได้เพียง1คะแนนจากการจบในอันดับที่ 8 ของกลุ่มในรอบแบ่งกลุ่ม แต่พวกเขาก็สามารถพลิกฟอร์มกลับมาได้ในช่วงหลัง โดยเฉพาะการกลับมาค้นพบความเฉียบขาดในการทำประตูและคว้าชัยชนะได้ที่เอติฮัดสเตเดียมในขณะที่เรอัลมาดริดแม้จะเป็นแชมป์เก่าของแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็ยังมีปัญหากับแนวรับที่ถูกเจาะได้ง่ายๆ ในช่วงที่ผ่านมา แต่โดยประสบการณ์และจิตวิญญาณของทีมในฟุตบอลยุโรปพวกเขามักจะไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ที่ยากลำบาก ดูแล้วเกมนี้การพบกันในครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ที่เข้มข้นและน่าติดตาม คาดว่าผลการแข่งขันในนัดแรกจะจบลงไปด้วยผลเสมอ เพราะเจ้าถิ่นเองก็คงยังมีปัญหาในการจัดการผู้เล่นใหม่อยู่ บวกกับผลงานที่ยังไม่ค่อยนิ่งนัก ดังนั้นเทียบความลงตัวแล้ว คงเป็นราชาชุดขาวที่ดีกว่า จึงจะน่าผ่านได้ ส่วนคู่สุดท้ายของวันนี้ครับก็จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นกันครับสปอร์ติ้งพบดอร์ทมุนด์นะครับสปอร์ติ้งเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์โดยเจ้าบ้านสปอร์ติ้งยังคงไร้ชัยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนับตั้งแต่การจากไปของกุนซือคนเก่ายูเบนอโมริม โดยในรอบเพลย์ออฟนัดแรกของฤดูกาลนี้ พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ภายใต้การนำทีมของกุนซือใหม่อย่างโก้โควัตทั้งสองทีมมีการต่อสู้ในรอบแบ่งกลุ่มที่ค่อนข้างแตกต่างกัน โดยดอร์ทมุนด์จบด้วยคะแนนห่างจากท็อป 8 เพียงแค่แต้มเดียว ขณะที่สปอร์ติ้งต้องดิ้นรนเพื่อผ่านเข้ารอบไปในรอบนี้ดอร์ทมุนด์มีผลงานที่แข็งแกร่งกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งสองทีมต่างต้องการปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมใหม่ ซึ่งยังไม่สามารถสร้างผลงานได้ที่คงเส้นคงวาได้อย่างเต็มที่ การเจอกันในนัดแรกของเพลย์ออฟคาดว่าอาจจะจบลงด้วยผลเสมอกันซะส่วนมากโค้ชเท่งคิดว่าอย่างนั้นนะครับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe โค้ชเท่งวิเคราะห์บอลไว้ด้วยนะครับผมครับ